มาดูย่างปลาพี่น้องย่างปลา
ย่างปลาย่างปลา
ย่างปลามื้อนี้เชฟต้อยเราย่างปลาพี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนหลายพี่
อ๋อ ว้าเพียเพียเพียโอ้คุณ
รุ่น ตาดำตาดำ
ย่าง แบบโบราณเลยมันแซ่บใส่หีบ
ย่างแบบโบราณสั้นแล้วว่า
เออคักหลายคักหลาย
ปลาตะเพียนปลานิล
นี่แหละทุ่งนานี่แล้ว
อยู่ที่ไร่นาของเชฟต้อย
เออ
ย่างปลาย่างปลาพี่น้องย่างปลา
โอ้ นี่
บุ้ยเป็นตาแซ่บหลายเนาะ
แมน
แมนแมนอย่าท่องเที่ยว
สองเที่ยวละ
สวัสดีมาบ่
คนที่มาบ่ล่ะ
เศร้าเลยเด้
คนมาบ่ล่ะหรือเศร้าแล้ว
เสาแล้วครับเป็นมือ
ตั้มพูด
ทีมงานช่างวีระลูกพระธาตุชัยภูมิ
เกตงามๆมันก็พอนะมันสูงคักเลยเด้อนี่ จ้า เข้า
มันสูง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินปิ้งปลาเด้อมากินย่างปลาน้ำกัน
มัน ตามพวกมันใหม่มันเอานี่ใช่ใช่ไหม เอามาวางใช่
ย่างปลาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาขึ้นไหมครับ นี่ตัวเนี่ยเอาพริกในหีบไม่คืนน่ะ
ปิ้งปลาขาวปิ้งปลาตะเพียน
ข้างเด้ข้างเด้ มันก็ใหม่เท่าไหร่ว่าข้างเฮ้ยมันเขาจะพลิกได้ เอาหีบออกก่อน เอานี้ลงมาเนี่ยเออเอาน้ำมาข้างคนมาเนี่ย
อ๋อมันก็หักขึ้นแล้วบ่เอาหีบคืนน่ะ
โอ้
บ่เอานี่คืนน่ะ
มันบ่
เพราะว่าปลาคืนวางหีบใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผิดกันแล้วพี่น้องผิดกันแล้ว
เออกันนั่นล่ะ
<laughs> นี่
ย่างปลาผิดกันแล้ว
ก็ผิดดอกเขียนให้มันแซ่บๆเอา
<laughs> กินคุลุคุลุลงก็มีว่ะเนี่ย เอา
เอา
ได้กินมาเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พอ โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา
พริกตัวของเจ้าน่ะพริกตัวของเจ้าน่ะมันใหม่แล้วน่ะ
อาหารการกินปลาสดๆเอาขึ้นจากสระใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
เจ้าหัวเจ้าห่างมันเข้า ทำหัวมันเข้ามันขึ้น
สำหรับคลิปนี้เฮ็ดสั้นๆพี่น้อง
แซ่บ
สองคนคนคนพารวย จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ